สวัสดีครับผม
สวัสดีครับนะครับนี่ไม่ใช่รายการทดลองหนู
แต่เป็นรายการ
หนูทดลอง
ครับผมวันนี้เราสองคนจะมาทดลองซอสเผ็ดซอสพริกที่
นะครับ ใช่ครับผม
เราคาดว่าน่าจะเผ็ดแรงๆ
ครับผมแล้วแต่ละแบรนด์นี่หาง่ายตามท้องตลาดเลย
ใช่ครับผม
แต่คุณกินเผ็ดไม่ได้นี่
กินไม่ได้สู้ไม่ไหวแต่ว่าวันนี้เราจะมา
หรอ ผมเป็นห่วงนะผมเป็นห่วงนะผมเป็นห่วงนะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実。
ผมเป็นห่วงนะ อะไรทำเขินอะไร
อ๋อไม่มีอะไร
กูบอกว่าเอ้ยมึงกินไม่ได้ก็กินน้อย
ก็เป็นห่วงไอ้วันนี้ชิน
ๆอีเหี้ยนี่มันเขินจริง
วันนี้นะครับพี่ชินจัดมาให้เป็นพิเศษเนื่องจากว่าเป็นซอสเผ็ดพี่ชินเลยทำการกัดลิ้นตัวเองเพื่อให้เป็นร้อนใน
ใช่เลย
นี่มาพร้อมแล้วกับอันแรกขยับมาเลยจ้าเราจะมาลอง
เดี๋ยวแป๊บนึงก่อนที่จะมารีวิว
ครับผม
แบรนด์ไหนคุ้นเคยบ้าง
คุ้นเคย1 2 3
โหมันกินเยอะเหมือนกันนะ
4 5 6 7 8คุ้นเคย5อัน
พูดเพื่อแปด
<laughs> ฝั่งขวาตั้งแต่ตรงนี้เป็นต้นไปทั้งหมด
โหกินเยอะเหมือนกันนะ
ครับผมเป็นคนกินเผ็ด
จริงๆซอสพริกมันก็ไม่ได้เผ็ดขนาดนั้นไงเราใส่น้อยๆ
บางอันก็ไม่เผ็ดขนาดนั้นซึ่งซอสพริกศรีราชาแน่นอนว่าเรารู้มือกันอยู่แล้ว
อ๋อศรีราชาเหรอ
ใช่ครับ
ผมไม่เคยกินอันไหนเลยซอสพริกบ้านผมที่มีคือ
จริงป่ะ ซอสพริกโคราช
ไม่ใช่
ไม่ใช่
สั่งแม็กแล้วขอพิเศษซอสพริก
อ๋อ อันนี้อร่อยซอสพริกอันนั้นอร่อยฉ่ำหนุ่มเอ้ย
แล้วก็ได้ซอสพริกมาเต็มตู้เย็นเลย
แล้วกินหมดไหมไม่หมด
ไม่หมด
มันมีวันหมดอายุนะอย่าลืมเช็ค
รู้เห็นอยู่แล้วว่ามันมีวันหมดอายุผมจะมา recheck ตลอด
ซึ่ง นี่เขาว่ารอให้หมดอายุแล้วเขาค่อยกิน
recheck ตลอด recheck ตลอด แต่ว่าแช่ตู้เย็น
แช่ตู้เย็น
เขาบอกว่ายังไงก็ไม่หมดอายุ
นี่
<laughs>
Nice.
มัน forever ตลอดกาลจริงๆกับการแช่ตู้เย็น
หยอกเล่นหยอกเล่นฮะถ้าเกิดแบบมันมีวันหมดอายุนะซอสพริกทุกอย่างเช่นอันนี้ก็จะมีวันหมดอายุก็การกินการจะเอามากินแต่ละทีการเก็บไว้ก็ต้องดูด้วยฮะ
ใช่ครับ จริงๆมันจะมีหมดอายุไปเลยกับ best before
ก็คือควรบริโภคก่อน
นะครับผม ใช่ซึ่งบริโภคหลังจากนั้นได้ไหมได้แต่ว่าไม่ควรนานจนเกินไปแล้วนะครับผม
ได้ รสชาติจะไม่ค่อยเหมือนเดิมแล้ว
รสชาติกับผิวสัมผัสอะไรต่างๆก็จะเปลี่ยนไปหน่อย
อันนี้คือไก่เขาเรียกไก่เกาหลีใช่หรือเปล่า
ไม่ใช่ครับไก่ทอดเฉยๆ
ไก่ทอดเฉยๆ
เฉยๆเลยครับ
ใส่แป้งข้าวโพด
คลุกแป้งธรรมดาเลย
แป้งธรรมดานะไม่ใช่แป้งข้าวโพดด้วยแป้งธรรมดาอ๋อแต่มีกิมจิทำให้นึกถึง
ใช่ครับ ทำให้mood and tone ภาพรวมดูเกาหลี
ไม่เกาหลีขนาดนั้นหรอกแค่ไก่ทอดธรรมดาไก่นี้ก็ซื้อมาจากเมื่อเช้าที่เราซื้อได้ปะ
ถูกต้อง ใช่จากไอ้ทำมาหาแดกอะไร
ร้านพี่สวย
ร้านพี่สวยพี่สุดสวยของเรานะฮะที่แถมให้แถมสะโพกให้1ชิ้นเลย
คุณพี่มีฝีมือมากเลยครับ
นี่
ดู step การหั่น
คนนี้แถมเลยว่ะ ไอ้นี่มันปากหวานครับ
นี่อยู่ภัตตาคารได้นะ
นี่
เดี๋ยว
ใจให้เลยลูกนะ
โอ้โห
สวยงาม
แถมอีกอันนึงขอบคุณครับ
แถมไปดิถูกใจ
อุ้ยไอชิม
แถมเลย
สุดยอดแล้วผมว่าน่าจะประมาณสัก2-3 ขีดได้ป่ะ
โดย
เยอะนะมันกำนะ
ปีกเนี่ยไม่มั่นใจแต่ว่าแถมสะโพกให้แถมเลือดให้
แค่บอกว่าพี่แค่นั้นแหละ
โอ้โหพอบอกพี่สาวทุกคนเอ้ย
ตอนแรกพี่เขาอะแนะนำตัวเองว่าเป็นยายด้วยซ้ำ
ใช่
เนี่ยยายหั่นมาตั้งแต่แบบยายอะไรนู่นนี่นั่นปุ๊บครับพี่แค่นี้แหละโหครับ
ใช่ใช่ใช่ โอ้โห พอชินพูดพี่ปุ๊บ
ครับพี่
ทุกคนรถกระจาย กำไรไม่เอาแล้ว
แล้วพูดนะโอ้ยวันนี้กูไม่เอากำไรแล้ว อันนี้ก็เป็นทริคนะครับสำหรับใครที่ไปจ่ายตลาดนะเรียกว่าพี่ทุกร้านนะ
นี่แถมไม่แถมเดี๋ยวดูกันหน้างานอีกทีหนึ่ง
แต่บางคนนะเรียกว่าน้องไอ้เหี้ยโดนตบ
อุ้ยโกรธหน่อยนึง
น้องน้องไก่ไก่ขายไงน้องน้อง
ใครน้องมึง มาจ้ะเอาเริ่มจากอันแรกเดี๋ยวไก่จะไม่ร้อน
โอเคครับผมแบรนด์แรกนะครับ
แทบสโก
ทาบาสโกนะ รูปทรงเหมือนแบบซอสพริกขวดใหญ่อะแต่เป็นขวดเล็ก
อ๋อมีถ้วยให้เทนะคะ
เดี๋ยวเทกันนะครับ
เขย่ายัง
ยัง
ทาบาสโกนี่คือดีมากแรงแล้วเริ่มเข้าแล้วเริ่มเข้าแล้วสมองเริ่มรวมกันแล้วชิน เทไก่ลงไอเทลงไปในไก่
อย่าไป
เฮ้ยเทลงไปในถ้วยดีมากน้องทาบาสโกนี่คือพริกของอะไรเอ่ย เฮ้ยไอ้หนุ่ม
โดยปกติเขาจะกินกับสเต็กไหมถ้าจำไม่
เองจะซ่าเกินไปแล้วมั้ง
ปกติก็กินกับอะไร
อ๋อนี่มันคือซอสฮาบาเนโรซอสนะครับผม
ไม่ฮาบาเนโร่อะ
ซึ่งเป็นทาบาสโกแบรนด์ กลิ่นเปรี้ยวอย่างชัดเจนผิวสัมผัส texture จะเป็นความน้ำๆหน่อยทุกคน
ใช่เป็นน้ำๆหน่อยไม่ค่อยแบบเยิ้มๆนะ
ไอ้ที่มึงลาดยังไม่พออีกเหรอชิน
พอมันหั่นออกอะซอสหายหมดเลย
<laughs> ซอสซึมทะลุจานลองกิน
เฮ้ยผมชิมก่อนนะ
เอาติ
ถ้าจะลีลาลีลาดขนาดนี้
ขอโทษครับ มา เปรี้ยว
รสชาติมีความเปรี้ยว
เปรี้ยวๆฉุนๆเหมือนน้ำส้มสายชู เผ็ดนิดหน่อย
ใช่
อันนี้ไม่เผ็ดมากทุกคนกำลังโอเคสบายๆ
เผ็ดนิด สบายไม่รู้แบรนด์อื่นจะเผ็ดกว่าไหมแต่ผมรู้สึกแอบเผ็ดนะ
มันไม่แอบมันออกมาค่อนข้างโจ่งแจ้ง
ค่อนข้างเผ็ดเลยแหละ
ค่อนข้างเผ็ดแต่ว่า
ไอ้นี่คืออันแรกไงผมยังไม่กล้าบอกว่ามันเผ็ด
เดี๋ยวลองกินไปก่อน ใครเอาหมาเข้ามา
ไม่ใช่ปีเตอร์เพติกูร้อง
<laughs> นั่นหนู อันนี้มีความเปรี้ยวๆ ฉุนนิดนึงแล้วก็เค็มนิดหน่อยอ๋อเค็มไก่โทษที
เฮ้ยเค็มไก่เหรอวะ
เค็มไก่ ไก่ทอดเค็ม
ไม่เค็ม
น้องบอกไม่ได้ปรุงนะมา
แป้งมันปรุงมาอยู่แล้วใช่ไงเค็มที่แป้ง
อ๋อ
ชิมไปแล้วครับชิมข้าวเปล่าไปแล้วยังมีความเปรี้ยวๆเผ็ดแต่นิดหน่อยนะนิดหน่อยมากๆมันแบบเผ็ดนิดๆทาบาสโก้นี้ราคา108
สำหรับผมผมคิดว่าเผ็ด
บาทครับทุกคน ไม่
ขอโทษ
แรงไปหน่อย
ขอโทษ
อาจจะตกใจนิดนึงอาจจะตกใจนิดนึงอาจจะตกใจนิดนึง ไม่กล้าไปต่อเลย เฮ้ยถามเพื่อนมึงดิว่าทาบาสโก้เนี่ยเขากินกับอะไรส่วนใหญ่แล้ว
เราถามเพื่อนนะ
ถามเพื่อนให้หน่อยเดี๋ยวผมจะไปแบรนด์ต่อไปให้ระหว่างที่ชินถามทาบาสโก้นะครับ
เดี๋ยวถามก่อนนะแต่อย่าถามเยอะนะเพื่อนมันชอบทักก่อนว่าติด limit
บอกว่ามึงโทเค็นมึงไม่พอละ
มึงถามเยอะไปแล้วอะไรเงี้ยส่วนใหญ่กินกับอะไร
ถามกูเหรอ
ผมเป็นคนแก่ผมชอบพูดไปพิมพ์ไปวัยรุ่นจะชอบด่า
พูด
ทำไมไม่กดพิมพ์มา
อ๋อก็ความหมายเหมือนกัน
บางคนแบบพิมพ์มา5 6 7 8 5 6 6 7 8
เป็นการหัวเราะแบบใหม่
หัวเราะแนวใหม่กูเลยทำตามบ้างแต่กูเริ่ม7ก่อนคนงง
ใช่ครับ แล้วเป็นไง พี่อันนี้อะไรอะเลขอะไรอะ
มึงเริ่ม7ก่อนทำไมวะ
ยังไงจ้ากินกับอะไรบ้าง
ส่วนใหญ่ครับก็กินกับไก่ทอดกับพิซซ่านะครับไก่ทอดคือเพิ่มความเผ็ดร้อนนะเบอร์เกอร์ด้วยก็มีนะฮะ ทาบนเนื้อทาโก้อ่ะกินกับทาโก้
ทาโก้
ไข่ดาวไข่เจียวซุปหรือสตูเครื่องดื่มเช่น
Bloody Mary
Bloody Mary คืออะไรอ่ะ
ก็คือเขาใส่ในแอลกอฮอล์ด้วย
อ๋อค็อกเทล
ใช่ใช่มาอันต่อไปเอาเบาๆก่อนก็ได้ซอสพริกสีชาฝาเขียว
ฝาเขียวนี่ซอสพริกศรีราชาฝาเขียว
ราคา30 บาท
หู
ชิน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 
ทำไมอ่ะมันก็
แกะก่อนสิ
อ๋อเหี้ย ลืมเหมือนกัน
มีเล็บก็แกะหน่อยสิ
ศรีราชาคุณกินบ่อยป่ะศรีราชา
กินบ่อยครับ
ที่บ้านใช้ซอสพริกศรีราชาป่ะ
ใช่ครับยี่ห้อโกศล
อ๋ออันนี้ความรู้ใหม่นะซอสพริกศรีราชา ของดีต้องยี่ห้อโกศล
ไม่รู้แต่ว่ากูกินแต่ยี่ห้อนี้ไง
อย่างนั้นไม่ใช่เรียกว่าซอสพริกศรีราชา
เรียกว่า
คนศรีราชากิน คนศรีราชาชอบกินซอสพริกโกศล
<laughs> เรียกว่าตัวกูดีกว่ากูไม่รู้ว่าคนในสีชาเขากินยี่ห้ออื่นไหม
อาโต้ตัวมึง โอเค ผมเทอย่างนี้เลยกันเขย่าก่อนลืมเขย่าตั้งแต่อันนี้เปิดอะ
โอ้โห
ลุ้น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  อ่ะ
นี่ทำเป็นโฮมโลนไปได้ ไม่ต้องหมุนขนาดนั้นชิน แจมไม่ต้องสั่นไม่ต้องสั่นไม่ต้องสายซอส
มา ผมว่าอิ่มไก่ก่อนว่ะ
อิ่มไก่
เป็นไง เหมาะกับไก่ทอดสุดๆ
โอ้ไข่เจียวก็น่าจะเหมาะเลย
โอ้เวอร์ไข่เจียวมันสุดยอดแหละถ้าได้ไข่เจียวกับซอสพริกนี้นะมันเป็นรสชาติที่แบบคุ้นเคยอ่ะ
อันนี้มันจะเป็นเปรี้ยวเค็มหวาน แล้วก็หอมความเป็นซอสพริก หอมดีครับอันนี้
โหกลมกล่อมว่ะ
แต่ว่าไม่เผ็ดแบบไม่ได้เผ็ดค้างๆไปเลยอ่ะมันแค่เป็นกลิ่นเหมือนแบบรสแบบเผ็ดนิดหน่อย
คือเผ็ดอ่ะมันจะตามมาแต่เปรี้ยวนำก่อน
เปรี้ยวนำเค็มแล้วก็หวาน
เหมาะสมนะอันนี้คือแบบเหมาะสมกับไก่มาก
เหมาะสมกับ ไก่ทอดไข่เจียว
ไข่เจียว
ดี
นี่คือแบบเหมือนเคยกินไข่เจียวกับไอ้ซอสพริกศรีราชาบ่อยมาก
ครับอร่อย
ใครต้องการความคุ้นเคยก็ซอสพริกศรีราชานะ
อันนี้อร่อยนะครับคุณผู้ชมราคาดีด้วยนะ30 บาทแจ่มเหมาะ
จะเหมาะต่อไป
ต่อไปซอสพริกศรีราชาขวดเหลืองเอ้ยซอสพริกเหลือง
มันต่างกันไง
ตาศรีราชาพาณิชย์ราคา58 บาทครับผม
58 บาทซอสพริกตาศรีราชาพาณิชย์ original ซอสพริกเหลืองศรีราชาเผ็ดร้อน
นี่
very strong hot
โอ้ว้าวอันนี้น่าจะเผ็ดร้อนแบบลากๆกว่าซอสพริกศรีราชาธรรมดา
อันนี้ก็คือคนผลิตเดียวกันปะ
คนละยี่ห้อจ้ะ
ฮะจริงปะเนี่ย
ครับ
เฮ้ย
อะไรหรอ
จริงปะเนี่ยเราใช้ชื่อศรีราชาเหมือนกันเหรอ
มันคือชื่อซอสพริกศรีราชา
เหมือนน้ำปลาไง
เออ
อ๋อเหมือนน้ำปลาถ้าเกิดคนพูดน้ำส้มก็คนละแบบไปเลย
ถูกต้องอะไรอย่างนะอะไรวะ
สับสนอันนี้คือศรีราชาพาณิชย์นะตาศรีราชาพาณิชย์
ใช่ครับ
แต่อันนี้คือ
ตาเสือร้องไห้
ตาเสือร้องไห้ซอสพริกศรีราชา
น่าจะแบบเหมือนอารมณ์แบบเผ็ดจัดๆอะไรเงี้ยหรือไม่ก็อร่อยมากๆจนแบบอยากกินอีก พูดหวานอย่างเงี้ยน่าเข้าเป็นสปอนมากๆอ่ะ
สปอนงงอ่ะ
ว่า
มึงจะโปรโมทแบรนด์ไหนกันแน่
ก็อวยทุกแบรนด์ราดใส่ลงไปในถ้วย
เฮ้ยโอ้ยอันนี้สีแบบ
สีเหลืองไงเขาใช้พริกเหลือง
เอาง่ายๆเหมือนสีเหมือนแบบเราไปบีบซอสที่แมคโดนัลล์ สีประมาณนี้เลย
แต่ แมคโดนัลด์ออกส้มๆหน่อย
จริง
ใช่
แต่มันคือสีมันนวลไปเลยนะ
สีนวล
ไม่มีเม็ดพริกเลยมันเลย
ดูมีความหวานๆนะจากสีอะความรู้สึกนะ
เด็ดแค่วิเคราะห์จากสีว่า ที่มีเยอะเลยกัน
อันนี้จะจิ้มเยอะๆได้เลยเพราะว่าเนี้ย
ไอเชียกีฬาสีข้างนอก
เพลงโจอี้บอย
เฮ้ยรู้สึกชอบว่ะ
อันนี้มีความหอมไม่เปรี้ยวไม่เปรี้ยวแรง
ไม่เปรี้ยวแรง
ไม่เปรี้ยวแรงทุกคน
เผ็ดมากกว่าศรีราชาอันนี้
อีกนิดนึง
เผ็ดมากกว่าศรีราชานิดนึงนิดเดียวนะแต่ไม่เท่าทาบาสโก
ทาบาสโกยังมีความเผ็ดที่ยังคงอยู่หลังจากที่เรากินไปแล้วอันนี้จะหอมแต่ว่ามันเป็นกลิ่นแบบไม่รู้ว่าคนจะชอบพริกเหลืองกันไหมแต่มันก็เป็นกลิ่นแบบกลิ่นพริกที่ค่อนข้างชัด อันนี้เปรี้ยวนิดนึงเค็มเยอะกว่าหน่อย
คง original ของซอสพริกศรีราชาไว้
แล้วก็หวานท้ายๆเลยครับ
กินได้เรื่อยๆว่ะเนี่ย work มากอันนี้ work มาก work สุดๆเลย
ชินชอบถูกใจในอันนี้แล้วนะครับคุณผู้ชม
กินกับไข่เจียวนะ
อีกแล้วอ่ะ
อีกแล้วไข่เจียวอีกแล้ว เท่าไหร่ราคาเท่าไหร่
58 บาทครับผม
นี่58 บาทนะนี่ฮะอันนี้ซอสพริกศรีราชานะครับต่อไปปึ๊บ
อันนี้ โอ้โห
อันนี้เป็นเกาหลีปะ
เกาหลีจ้ะ
ซัมยังบูดัก
ซอสพริกเผ็ดเกาหลี149 บาท
2 อัน149อ่ะ
ไม่อันละหรือเปล่า
อันละ 149 บาทประมาณราคาอาจจะแตกต่างตามสถานที่ที่คุณไปซื้อ
สีดำและสีแดงต่างกันตรงที่สีดำคือเผ็ด original ส่วนสีแดงคือ
Extreme Hot
ก็คือเผ็ดมากๆเพราะว่าจำผิดแปลว่าสีแดงเนี่ยเผ็ดมากกว่าสีดำ
โคตรเผ็ด เผ็ดจัดไปคุณเปิดสีดำผมเปิดสีแดง เขย่าเขย่า ลืมเขย่า อู้
เยอะไปหนุ่ม
เยอะไปเยอะไปเลยอ่ะเยอะไปเลยอ่ะเสียดายเหรอ
เยอะจะได้
คือโดนสีแล้วคล้ายๆกันเลย
ไม่มีสีที่เข้มกว่าหรือว่าจางกว่านะ
มา
ลองสีดำก่อนมึงเริ่มจาก
ผมจุ่มมาแล้วทิ้งไว้ก่อนแล้วกัน
ไอชิ้น
เอากินแดงก่อนแล้วกัน
ระวัง กินแดงก่อนก็ได้
กินแดงก่อนแล้วกันมันจะรู้ว่าแบบเรากินเผ็ดมาก่อนเราจะกินอันนี้สบายขึ้น
อ๋อโอเคครับ
กับอีกอย่างหนึ่งคือเผ็ดติดฟันไปแล้ว
แล้วมึงจิ้มไปขนาดนั้นโชคดีนะมึง <laughs> โชคดีนะมึงกูบอกเลย กับอันเนี้ยโชคดีนะมึง
รู้ได้ไงผมกินเผ็ดอยู่แล้ว
เก่งมาก
เผ็ดปะ
อันเนี้ยเค็ม เค็มแล้วหอม ตัวพริกเขาหอมมากอะ หวานเล็กน้อย <coughs> ติดคอพริกติดคอเลยอ่ะ
มีความเกาหลีขึ้นมานะตอนนี้เหมือนเรากินไก่ทอดเกาหลีอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วเผ็ดเผ็ดเผ็ดจัดเลย
เผ็ดจัด
จัดเลย
บอกเลยว่าเผ็ดจัด
ซดเลยต้องซดน้ำเลย
คือเขาเผ็ดอ่ะเขาไม่ได้เผ็ดเปรี้ยงแบบทีแรกเหมือนทาบาสโก้นะอันนี้เขามันค่อยๆมาแล้วมันจะเผ็ดนานๆแล้วเผ็ดค่อยๆไต่ระดับขึ้นไป แต่ต้องบอกเลยว่ามันเค็มแต่มันอร่อย
ลองข้างๆไหม
ได้
อันนี้เผ็ดพุ่งมาแล้ว
แล้วก็ทุกคนอันนี้ต้องบอกเลยนะถ้าใครมีแบบพวกบะหมี่กึ่งที่บ้านที่แบบว่าแอบกินผงต้มยำหรือว่าผงอะไรพวกนี้จนหมดแล้วอ่ะซื้ออันนี้ไปคลุกเส้นได้
Work เลยไหม
work แล้วแต่ว่าติดนิดนึงคือมันอาจจะเผ็ดหน่อย
ก็เผ็ดจัดเลย ก็รสชาติก็นั่นแหละ
มาม่าเกาหลี
ใช่เลยหรือเขาใส่แค่นี้จบเลยวะ
ใช่คิดว่าซอสเนี้ยอยู่ในบะหมี่กึ่งของ
ซัมยาง
ซัมยังใช่
ชิมเลยดีกว่าก็คือเหมือนกันอะสีอะไรเหมือนกันหมดเลย
คลุกไม่ปานีกระเพาะเลย
มันนิดเดียวคุณ จะชู่หน่อย <laughs> หยอกเล่น เผ็ดเบาลงมาหน่อย
เบาลงมารสชาติมีความคล้ายๆกัน
แบบเหมือนรสชาติ original คล้ายๆกันแต่ว่าความเผ็ดก็คือลดพริกลงมา
ลดความเผ็ดลงมาครับไม่มากไม่มาย
แต่ก็ยังเผ็ดอยู่นะ
คือเรากินนิดเดียวตรงเนี้ยมันอาจจะเผ็ดหน่อยๆแต่ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเรากินบะหมี่กึ่งอะแล้วคลุกซอสไปให้มันแบบเคลือบกัน
ชุ่มๆแหละ
ให้มันเคลือบแบบพอดีก็ได้ให้เคลือบแบบพอดีแล้วเรากินไปเรื่อยๆจนมันหมดก้อนหรืออะไรเงี้ย
ตอนไปรู้สึกว่า
ใช่ใช่ อันนี้เผ็ดแต่ว่าอร่อยไม่ค่อยมีความหวานมากคือหวานหวานมันท้ายๆแต่มันเค็มกว่า
ดี อันนี้ คือรสชาติมันแตกต่างกับหลายๆแบรนด์ละอันนี้มีความแบบเกาหลีเลยอย่างชัดเจน
ทั้งกลิ่นทั้งแบบความเค็ม
ใช่อันนี้ราคาขวดละ
149 บาทครับ
ครับผม
โอ้ยอร่อยจริง
โอ้ยแบรนด์ต่อไป
ๆวงนี้ต้องขึ้นเลย
มือเบสจะแก้ผ้าเข้ามาเลย
นี่ Red Hot Chili
เด็กงงเลยวงอะไรวะพี่เด็ก Gen Z มาฟังไม่ทันวะ
งงครับ เอาวงเล็ก วงเลเก้ครับทุกคนถ้ายังไงใครไม่รู้จักลองฟังดู
ก็คือแบรนด์ Red Hot ฮะแบรนด์ Red Hot มันคืออะไรแฟรงค์เหรอ
Frank's Red Hot
นี่ครับ
ราคา75 บาทพริกอันนี้เป็นพริกอะไรจ๊ะ
75 บาท ไอ้นี้ก็คือ มึงไปดูอะไรนะตรงนั้นนะ
ง่าย
อันนี้ก็คือ
จะบอกว่าของเกาหลีอ่ะมันมีความหวานจากน้ำเชื่อมข้าวโพดความแบบเค็มมีความอะไรพวกเนี้ย
เขาบอกว่านี่คือ Original Cayenne Pepper Sauce Cayenne Pepper Sauce ซอส cayenne เหรอซอส cayenne เป็นไงวะก็ต้องลองโห cayenne มาเลยอ่ะ พอสเหรอ
พอ
พอใช้ cayenne
ไม่กดพอแล้วไปเยี่ยวก่อนแล้วค่อยกลับมา
ว้า
มึงบ้าหรือเปล่าวะชายมึงเป็นโรคอะไรวะกูถามจริงเหอะ
เทใส่ อันนี้อุ้ยเป็นน้ำแฮะเหลวทุกคนเหมือนทาบาสโก้เลยอ่ะ
อุ้ยเหมือนต้องเหยาะทีละเหยาะเหยาะปะทีละเหยาะเหยาะเหยาะนี่คือมันไม่เหมือนซอสไทยที่ใส่เยอะควรใส่น้อยๆปะ
คือการให้มันหยดนี้มันตกงี้ดีกว่าเพราะการที่มันสะบัดไปเรื่อยๆอ่ะมันออกข้างหมดเลย
คุณอยากรู้ไหมว่าทำให้หยดทำไงเอาขวดหนึ่งมาเอาขวดหนึ่งมามันจะมีตะปุ่มตะป่ำตรงนี้ไม่ใช่ให้กูจะไม่ทาผิวตอนนี้
ไม่ใช่ครีมไอ้เหี้ย
นะขวดตรงตูดมันก็จะมีแบบนี่นะ เราก็
ยกสูงหน่อยนะมันจะได้เห็นอาการตอนหยดหน่อยอ่ะ
ยกสูงนะอย่างเงี้ย เราสังเกตแบบก้นขวดดีๆปึ๊บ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 
ปึ๊บแล้วก็ อ๋อเอามาทุบตรงมือแล้วมันจะได้ส่งแรงหยดต่อไป
ส่งแรงส่งแรงโมเมนตัมมันจะกระจายไปที่ขวดถัดไป
กระดูกแตกหมดมั้งตรงข้ออ่ะ
ไม่ใช่ เนี่ย ไม่ช่วยเฮียอะไรเลยครับท่านผู้ชม
แล้วคือยังไงถ้ากูจะกินกูต้องซื้อ2
ไม่ช่
ขวดเหรอ
วยอะไรเลย
กูตบงี้เอาก็ได้มั้ง
เอาแบบไทยแลนด์แล้วกัน
ตบเบาๆไม่ต้องแรงค่อยๆเมาะเมาะเมาะค่อยเมาะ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 
หุยแรงเกินไปว่ะ
หมอให้มึงเหรอโอ้ยพอก่อน
อุ้ย โอ้ ดีกว่าเหยาะอันนี้เลย ดีกว่าเอา
เยอะกว่าเลยแต่พอก่อนชิมครับคุณผู้ชม
Red Hot ครับ
ไปฟังกันได้นะครับวงเลเก้อันนี้กลิ่นเปรี้ยวมาเหมือนทาบาสโกเลย
เออใช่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 
เขาบอกว่า heat indicator นะครับระดับความเผ็ดอันนี้คือ original เขาจะไล่ระดับตั้งแต่ mild ไปจนถึง hot อันนี้อยู่กลางๆครับกลางๆประหลอดความเผ็ด
อืม
ไม่รู้ว่าเห็นไหมกลางๆประหลอดความเผ็ดมันจะมี
ตลอดอยู่
ประหลอดอยู่นะครับ ล่างสุดจะเขียนว่า sweet chili ก็คือหวานขึ้นมานิดนึงเป็น buffalo ควายอะนะ
กลิ่นควายออกมา
ไม่รู้อะมันเขียน buffalo อะแล้วอ๋อแล้วก็ original นะครับรามินศรีราชา
มีซอสศรีราชาเหรอ
ใช่ hot buffalo extra hot นะครับแต่มีประมาณ
ควายร้อนเหรอ
มีประมาณ6ระดับแต่เราอยู่ในระดับที่3กลาง
ลองเลย Red Hot กลิ่นเปรี้ยวนำไม่ที่ผมชิมแล้ว
ๆเหรอ เปรี้ยวๆอ๋อเนี่ยมันเปรี้ยวเพราะมี
ซอสพวกนี้จะอยู่ตามแบบ
น้ำส้มสายชูสเต็กป่ะ
เออตามแบบ
สเต็กแฮมเบอร์
ร้านอาหารภัตตาคารอะไรเงี้ย
เกอร์
ร้านสเต็กอะ
โอ้โห
เปรี้ยวพุ่งเลยฮะ
อันนี้เปรี้ยวแรงมากเปรี้ยวแบบเปรี้ยวกว่าทาบาสโกอันนั้นอีกอะแต่ไม่เผ็ด
หรือว่าซอสนี้คือสไตล์การกินเราอาจจะไม่เหมาะกับอาหารพวกนี้ก็ได้
คิดว่า
ใช่ไหม
ใช่
ถ้าเกิดคุณเอาไปใส่
แฮมเบอร์เกอร์
แฮมเบอร์เกอร์ work นะ
แฮมเบอร์เกอร์มันจะเป็นขนมปังเนื้อเพราะว่าในนั้นมันมีความหวานความเค็มความอะไรของเนื้ออยู่แล้ว
แต่ถ้ามาใส่แบบไข่เจียวก็อาจจะไม่เหมาะสมแต่แล้วแต่คนถูกจริตของในคน
อาจจะแล้วแต่คนชอบนะ
บางคนกินไข่เจียวก็ใส่ซอสเกาหลีก็มี
โอ้โหอันนี้จะเป็นแบบเบอร์แบบเปรี้ยวน้ำส้มสายชูเค็มรองลงมา
ใช่
ส่วนเผ็ดเป็นกลิ่นไม่เผ็ดมากอันนี้ราคา75 บาทนะครับ
75 บาทนะครับ Red Hot Frank
ถ้าเทียบความเผ็ดแล้วอันเนี้ยยังไม่เท่าทาบาสโก ครับ
ต่อไป
มาล่าซอสพริกแห้ง
BKC
BKC นะครับมาล่าซอสพริกแห้งนี้ราคา62 บาทแหมคุณผู้ชมมาล่าช่วงนี้ก็กำลังมาแรงเป็นเทรนด์
นี่บรรจุในแบบเหมือนครีมทาผิวอะ
เป็นหลอด เอาฟอยล์ปิดไอ้นี่ออกก่อนชินนะบอกเลยนะว่าชินเซียนเรื่องหมาล่ามากๆเรื่องแบบหมาล่านี่เขาไปเป็นประจำ
ไม่ค่อยได้กินแล้ว ล่าสุดไปในรอบครึ่งปี
ไอ้หนุ่มบีบใส่ถ้วยหน่อยติ
BKP ของไทย
อันนี้เดี๋ยวจะให้ผู้เชี่ยวชาญทางด้านหมาล่าอย่างพี่ชินเป็นคนรีวิวอย่างชัดอุ้ย
เอ๊ะ อุ้ย อุ้ยอุ้ย
พอ
ทำไมมันคือข้นๆหน่อยนะ จริงๆควรมีมีดนะ
ใช้มือดิมึงกินไก่ทอด
ผมก็ใช้มือได้ผมไม่ใช้หูมาเลาะออกมา
มันคงไม่เอาหูจับหรอกใช่ไหมล่ะจิ้มเยอะๆแบบที่จิ้มของเกาหลีดิ
อันนี้ลองดู
กลิ่นขึ้นมาเลยกลิ่นชัดเลย
กลิ่นชัดเลยคือหม่าล่าคนก็รู้อยู่แล้วว่า
มันจะมีกลิ่น
มันมีกับอาการชาขึ้นมา
ใช่
พอหลังจากอาการชานะ
จะเป็น
อาจารย์โอวัลติน
นี่อาจารย์มาด้วยนะฮะให้ทั้งอาการและอาจารย์เราแถมให้หมดอะที่นี่เราพิเศษครับทุกคน ดูอาจจะแบบงก
ไอ้เหี้ยลิ้นมั่ววะลิ้นพันมั่วเลยวะทำไมผมรู้สึกว่า
อันเนี้ย
มันเป็น
มีความขม
มันไม่เชิงหม่าล่าเท่าไหร่วะ
ผู้เชี่ยวชาญหม่าล่านะ
ไม่ได้ผู้เชี่ยวชาญขนาดนั้น
แต่คือความรู้สึกใช่ไหม
ความรู้สึกมันกินซอสพริกมากกว่า ที่มีกลิ่นหม่าล่า
เปรี้ยวหวาน เค็มน้อยมากความชา
จริงเหมือนกินในนี้ว่ะเหมือนกินพริกเผาแล้วเพิ่มความเผ็ด
เหมือนอารมณ์นั้นความส่วนเรื่องความชาณตอนนี้เหรอ
มันมีบ้างอ่ะ
มีบ้างแต่น้อยหน่อยแต่ว่ามีความเผ็ดร้อนอันนะถ้ากินเรื่อยๆนะตอนนี้อย่างตอนนี้กินเรื่อยๆมันจะมีความเผ็ดร้อน
กิน
ค่อนข้างชัดเจน
แต่ถ้าเกิดไปเรื่อยๆ non stop อาจจะเริ่มลิ้นชาไปเรื่อยๆแต่อร่อยนะ
เอาไงอ่ะ
มันไม่ได้ feeling หม่าล่าขนาดนั้นอ่ะ แต่ดี
อร่อย
เบิ้ลได้ไหม
อันนี้ถือว่า
เหมือนซอสพริกเผาอ่ะ หยิบขึ้นมากินได้เรื่อยๆนะ
ได้
ปกติคุณไม่ค่อยกินหม่าล่านะ
อันนี้หวานก่อน เปรี้ยวนิดหน่อยแล้วค่อยเค็ม
อร่อยเลย
แต่มีความพริกเผาอย่างที่ชินบอกส่วนถ้ากินไปเรื่อยๆนี่คือทบทวีความเผ็ดขึ้นไปเรื่อย
ๆต่อไปอันสุดท้าย
สุดท้ายครับคุณผู้ชมทุกท่านพิริพิริซอสเอ็กเพรส199 บาท
นี่นะครับ199 บาทนะฮะ250 กรัมนะครับ Nando พิริพิริซอส
ภาษาไทยมีให้อ่านไม่อ่าน
พิริพิริซอส XXX Hot ซอสพริกจิ้มไก่ย่างแบบเผ็ดมากตา Nando นี่ซอสเนเธอร์แลนด์นะครับคุณ นี่ซอสเนเธอร์แลนด์นะครับคุณ
มาจากต่างประเทศเลยนะจ๊ะ
เนเธอร์แลนด์นะครับคุณ
แกะออกมาเหอะ199 บาท
เหมาะสำหรับคนแบบกำลังลดไอโอดีน เนี่ยเขาเขียนข้างล่างผมว่าจากประเทศเนเธอร์แลนด์นะผมว่าค่อนข้างจะมีความแตกต่างอ่ะ
คิดว่านะครับดูสัมผัส texture ของเขากันว่าอ้าวมีความเป็นซอสหน่อยเหนียวเหนียวข้นๆไม่ได้เหลวใสนะฮะ
ตอนเนี้ยหม่าล่ายังแสบร้อนอยู่ใน
ยังคงชา
ลิ้นแหละ
คือมันไม่ชานะแต่ว่ามันเผ็ดร้อนๆอยู่
เผ็ดยาพิษนี่ว่ะแบบหน่วงๆหน่อย
เผ็ดยาพิษ
delay หน่อย
เปรี้ยวเปรี้ยวขม
นี่มีความฉุนนะ
ใช่ใช่ กิน
มีความเผ็ด
น้ำส้มมาแหละ
เผ็ดเริ่มแรงนะอันนี้เผ็ดแรงนะ
โอ้โหเป็นงี้เปรี้ยวแล้วก็เค็ม
เปรี้ยวเค็มมาก่อนแล้วเผ็ด
กิน
มันเหมือนเปรี้ยวเค็มนะแต่เผ็ดมาเรื่อยๆ
ไม่เผ็ด
ไม่จริง เดี๋ยวมึงก็เผ็ดเชื่อกู
<laughs>
กูยังขนาดนี้เลยหมัก
เหมือนอารมณ์
เหมือนพริกแบบรสชาติมันกลิ่นมัน signature มากอ่ะ
ใช่
กลิ่นพริกมันแบบมันไม่เหมือนที่เรากินมา
มันจะไม่เหมือนทาบาสโก้ไม่เหมือนอันนี้
ไม่เหมือนศรีราชาด้วย
ไม่เหมือน
มันมีความ unique นะ พริกมัน
มันเป็นกลิ่นอะไรสักอย่างผมบอกไม่ถูก แต่กลิ่นนี้เคยกินจากอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าเคยกินจากซอสอันนี้แหละ
เออนั่นแหละใช่และแน่นอนว่าซอสอย่างนี้ต้องกินคู่กับแฮมเบอร์เกอร์
ผมว่ากินกับไก่ย่างเหมาะว่ะแฮมเบอร์เกอร์อาจจะไม่เหมาะที่เขาบอกว่าซอสกินกับไก่ย่างเออ
ซอสไก่ย่าง อ๋อเหมือนแจ่ว
อ่า
เหมือนแจ่ววะจะมีความแบบไทยๆหอมแดง
แต่ อ่า
อะไรพวกนี้แต่อันนี้จะเป็นแบบกลิ่นออกเปรี้ยวๆแบบว่าไปทางซอสฝรั่ง โอ้ยอร่อยจริงๆกินไม่หยุดเลยหนุ่ม
อร่อยจริงๆจนหยุดไม่ได้อ่ะ
เออ
work นะ work นะ
ได้แต่ว่า สำหรับกูอะซอสที่เป็นแบบอย่างเงี้ยหรือทาบาสโก้อย่างเงี้ย
อืม อืม
อาจจะกินไปไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่เพราะมันเปรี้ยว
อ่า ใช่ใช่ใช่
เปรี้ยวแบบน้ำส้มสายชูแรงไปเลย
ผมก็เหมือนกันนะมีความรู้สึกเหมือนกันอาจจะไม่เหมาะกับการกินไก่
อืม
แต่ว่าแล้วแต่คนชอบนะ
ใช่บางคนอาจจะชอบ
ผม หรือว่าเราถูกปากกับพวกซอสศรีราชากินไก่กินกับไข่เจียวแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันกินได้เรื่อยๆมันคุ้นเคยอ่ะ8รสชาติเลยกันซอส8รสชาติมาอยู่กับตรงหน้าเราแล้วคุณชอบอันไหนมากที่สุด
ซอสเผ็ด อ่ะจีพร้อมกันไหม
1 2 3
อันนี้ครับผม
ชอบเกาหลีสไตล์เกาหลี
อันนี้ดี
ส่วนผมชอบแบบไทย
แล้วถ้าเบอร์สองอ่ะ
ๆเบอร์2อ่ะมีแล้วมีในใจแล้ว
มาหนึ่งสองสาม
1 2 3
อุ้ย
ผมชอบพริกเผาว่ะ
ไอ้ยินไปมหาล่าว่ะ
ชอบหม่าล่าว่ะ
เฮ้ยนะครับของผมอันนี้ นะใครชื่นชอบซอสแบบนี้เราทีมเดียวกันนะครับ
นะครับ
อันไหนเผ็ดที่สุดในทั้งหมดเนี่ย
อ๋อไหนเผ็ดที่สุดอ่ะ อันนี้เผ็ดสุดสำหรับผมไม่ใช่ปะวะ
สีแดงชิม
สีแดงสีแดงสีแดงนี่เผ็ดสุด เผ็ดนะ
นะครับสีแดงเผ็ดสุดครับ
เหมือนกันปะ เหมือนกัน
เหมือนกันสีแดงเผ็ดที่สุด
อันไหนรสชาติแบบเขาเรียกว่ารสชาติแบบฉีกอะรสชาติฉีกที่สุด
ไม่คุ้นเคยดีกว่ามั้ง
อ่ะไม่อ่ะรสชาติแบบ
ไม่คุ้นเคยเราไม่ค่อยได้กินบ่อยนักแล้วแบบว่ากลิ่นคือกลิ่นแบบว่าตกใจตกใจหน่อย
ไม่ได้กินบ่อย แต่ไม่ได้บอกว่าไม่อร่อยนะ
ไม่ได้บอกไม่อร่อย
มันกินได้ทุกอย่างมันอร่อยทุกอย่างแหละ
ใช่
นี่ผมว่าอันนี้
ผมว่านี้
คืออะไรลืมไปแล้ว
อันนี้ Red Hot
อ๋อ Red Hot
วงเลกเก้ของเรา
Red Hot
มันจะมีความแบบซอสกลิ่นพริกของเขานั่นแหละ
ใช่
แล้วก็กลิ่นน้ำส้มสายชู
อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้กลิ่นพริกจะแบบฉีกๆหน่อย
ใช่ครับ
แต่ก็กินไม่หยุดเหมือนกัน
สำหรับใครที่มีซอสพริกแบบเผ็ดแรงๆนะครับแนะนำมาได้นะครับผมเพราะว่าที่ผมกินไปทั้งหมดเนี่ยยังไม่ค่อยรู้สึกอะไรเลย
ชอบ
สบายมาก
ปากกูแดงหมดแล้วตอนนี้
ไม่แล้วตอนนี้คอมเมนต์อะสมัครบูลลี่ Red Hot ครับ Red Hot ผมไม่ใช่เลเก้พี่สมัคร
แล้ว Red Hot เป็นวงอะไรครับวงป๊อป
Red Hot เป็นวงเขาเรียกวง alternative ครับ alternative
R and Alternative Rock ถูกต้องครับจริงๆเป็น
rock
Alternative Rock นะ Red Hot เนี่ย
จะมีอีกเหรอ
ไม่จะมีของชินด้วยทำไมถึงต้องบูลลี่คนฟัง Red Hot ด้วยครับว่าโคตรแก่
ไอ้เหี้ย โดนเป็นแถบเลย ทั้งที่
เอาจริง Red Hot ก็คือวงที่ผมชอบ
ใช่
คือวงไอดอลผม
แล้ว
จะมี2วงที่ไอดอลผมนะ
เราก็ขึ้นร้องเพลง Red Hot ด้วย
ใช่ตอนนั้นแกะเพลงอยากร้องเพลง
ใช่ครับ
Red Hot จัดก็เลยให้พี่หมักไปร้องสรุปร้องไม่ได้
ใช่ครับ ใช่ได้แค่ตอนท่อนต้นแล้วก็
ต้องให้มินชี่มาช่วยร้องนะครับใครอยากเห็นพี่สมัครร้องเพลง
มินชี่มาจบ
Red Hot นะฮะไป
เฮ้ยไม่ต้องพอบัดนี้โอเค
ดูใน TikTok มีคนแอบถ่ายพอร้องแบบงมๆแล้วมินชี่มาช่วย
โอ้ขอบคุณมากเลยดีใจมากตอนนั้นพอมินชี่มาฮิวรอดแล้ว
อะไร
เนื้อไม่แน่นแต่อยากร้องครับโอเคครับวันนี้ซอสเผ็ดก็สบายๆไม่เผ็ดมากโอ้นึกว่าจะเผ็ดกว่านี้นะเนี่ยวันนี้ที่คิดไว้อะ
โอเค
เฮ้ยฟุกแม่งไม่เผ็ดเลยว่ะ
ไม่เผ็ดเหรอ
เออ
อ้าปาก
โดนแล้วสินะกู แหมแล้วมึงเลือกตัวซอสพริกสีชามาด้วย
เอาหวานๆเลย
โอเคครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับวันนี้ใครมีซอสอะไรแนะนำเม้นมาได้แล้วเจอกันครับ
ครับผมใครชอบซอสไหนก็เม้นมาได้นะครับในที่มีอยู่ข้างหน้าเรานี้นะครับเม้นมากันเยอะๆนะครับคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ทำให้อัลกอริทึมเราพุ่งนะครับผม
ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ